สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้ก็อยู่กับการรีเมค skill เข็มสามตะวันของตระกูลเสิ่นนะคะ แน่นอนว่าตัวตระกูลเสิ่นเองเนี่ยก็มีการรีเมคถึง 3 skill ด้วยกันนะคะ มาที่ NPC ตัวเดิมนะคะเฉิงตูนะคะ พิกัด 728693 นะคะ NPC ต้าเหลาหูปาน 5 ปาน 6 นะคะ นี่ เปิดที่ร้านค้าแรกนะคะ แล้วก็ skill ยุทธกองกำลังจะอยู่ 3 skill แรกเลยนะคะ นั่นก็คือไหมทองตัดวิญญาณนะคะ แล้วก็เข็มบินล่อหลุมชื่อ skill แบบไอ้นี่มากเลย แล้วก็นางฟ้าโปรยดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น skill ulti ของตระกูลเซินนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตระกูลเซินเนี่ยจะเป็น skill ที่รายละเอียดเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สายรุกโดยแท้จริงนะคะ เขาจะมีความเป็นสาย support อยู่หน่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะว่า skill ของเซินเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ skill เข็มสามตะวันกันดูนะคะ โจมตี คือจะบอกว่า skill เข็มอะเล่นสนุกมากเลยนะ แต่แม่ง cooldown โคตรนาน แล้วมันมี skill charge ด้วยใช้ยากยาก แต่ว่ามันแบบมันปามันอะไรสนุกนะ ถ้า cooldown มันไวกว่านี้สักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น skill charge นะคะ แล้วก็ skill ส่วนใหญ่ของตระกูลเซินเนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็น skill ที่ส่วนมากจะเป็น support นะคะ อย่างเช่นตัว skill นี้นะคะ กระตุ้นชีพจรเนี่ย ใช้ไล่ skill แป๊บไล่ skill อันนี้ก็คือจะเป็นการ heal ตัวเองนะคะ ฟื้นฟูเลือดลมของตัวเอง แต่ว่าจะสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น skill โจมตีนะคะ ดูดซับพลังทำลาย แต่ว่า skill มัน cooldown นานไปหน่อยแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เป็น skill charge ตัวนี้ skill ทำ damage นะคะ stack เพิ่มได้นะคะ นางฟ้าโปรยดอกไม้ cooldown 330 วินาทีนะคะ อันนี้สามารถคล้ายๆกับชุบเพื่อนขึ้นมานะคะ แต่ว่าเพื่อนจะต้องยังไม่ตายสนิทนะคะ ต้องตายแบบที่ว่าหลอดเลือดมันยังลดอยู่เดี๋ยวทีมงานรอให้ skill มัน cooldown เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตีให้ตัวน้อนใกล้ตายก่อนนะคะ เราจะได้ใช้ skill ชุบ อยากใช้ skill ชุบแค่นั้นเลย <laughs> skill มันเล่นสนุกเนาะ แต่ว่าเสียดายอะ cooldown มันช้าไปนิดนึง หรือว่าเพราะว่าเราต้องชาร์จ skill นี้เพื่อรอ skill อื่นมัน delay วะ cooldown ช้ามาก เอาว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงให้น้อนตายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะชวนน้อนเข้าตี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะชุบขึ้นมาในรูปแบบไหนนะคะ มันคือแบบ this is a support team จริงๆเนาะ ถ้าทีมงานเล่นทีมงานก็อยากเล่นตระกูลเซินแหละ ถ้าเกิดว่าแบบว่ามันสามารถซับเพื่อนได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่า skill ไม่ cooldown แบบนานมากนานแบบนานจัดนานจัดเลย โอเค ตายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชวนเข้าทีม ได้รับเชิญไปร่วมทีม แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใช้ skill นี้นะ ชาร์จก่อน ชาร์จ ก็คือแลกกับเลือดของเรานะคะ แล้วก็ได้ชีวิตคนขึ้นมา1ชีวิต ส่วน ulti นะคะ นางฟ้าเก็บดอกไม้เนี่ยก็จะเป็น skill support เช่นกันนะคะเดี๋ยวทีมงานตีแบบให้ ulti ขึ้นแป๊บดูนะ ไล่โคตรนานเลย เห็นไหมคะว่ามันก็คือจะเป็น skill support ในส่วนหนึ่งนะคะ นี่ด้วยแล้วก็ skill นี้นะคะ สามารถใช้กับเป้าหมายอื่นได้ด้วยนะคะโห มันแบบ real support จริงๆว่ะ ชอบจัง เห็นไหม เด้งเลือด ดึบดึบดึบเห็นในจอใช่ไหมคะ จอเล็ก โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill Activate กันนะคะ ว่าจะมี skill อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ skill ที่ Activate เข้ามาให้ดูก่อนนะคะ นั่นก็คือเข็มบินล่อหลุมนะคะ กับไหมทองตัดวิญญาณนะคะ อันนี้เป็น skill ตัดการ์ดกับ skill buff เนาะ อย่างถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะไงเข็มบินล่อหลุม ทำไมรู้สึกว่า skill ที่ activate แล้วเวลามันน้อยกว่าวะ <laughs> buff แล้วหายไปเลยนะคะดูดซับพลังทำลาย ชอบชื่อคลายเส้น <laughs> หลังจากจบสถานะดูดซับจะทำให้ โอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึง เมาส์ ให้ตนต่อเนื่อง 5 วินาทีนะคะ นี่ติดสถานะอยู่ ความเร็วลดลงต่อเนื่องซ้อนทับกันได้ 3 ครั้ง นี่โดนอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา skill delay สักครู่หนึ่ง โดนผนึกกระบวนท่า อันนี้ผนึกนอกสถานที่ เห็นไหมคะว่าโดนลดความเร็ว เมื่อกี้ดูทันไหม คือ skill มันแบบ ช่วงชิงเวลาโคตรๆ skill แม่งไอ้นี่จริงๆเลย เห็นไหมโดนลดความเร็วนะคะ คือ skill เนี้ยคือมันคล้ายๆกับว่าจะเน้นลดความเร็วนะคะ คือมันจะลดความเร็วลงเนี่ย 10% เลย เดี๋ยวเราลองให้มันลดความเร็วดูแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า มันจะลดความเร็วลงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ดูดิ นี่คือความเร็วที่ลดลงนะคะ อาจจะดูไม่มากนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าในการต่อสู้เนี่ยมันมีผลอย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าทุก skill เนี่ยทุก skill แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ทุก skill debuff อะค่ะ มันจะมีผลต่อการต่อสู้ทั้งหมดนะคะ เสิ่นนี่มันเล่นสนุกจริงๆเลย ดูดิ โอเค อันนี้ก็จะเป็น skill activate แรกนะคะ skill activate ที่2นะคะ นั่นก็คือไหมทองตัดวิญญาณนะคะ เพิ่มทำลายกระบวนท่าเล็กน้อยนะคะ และเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะตัดวิญญาณจะทำให้ความเร็วลดลงอีก 30% นะคะ โอ้โห ขำๆ อันนี้ก็คือความเร็วที่ลดลง 30% นะคะ อันนี้เป็น skill activate นี่ เมื่อถูกโจมตีจะถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเพิ่มกระบวนท่าทำลายเป็นพิเศษนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า คือแรงขึ้นว่างั้นเถอะ แต่ว่า skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill ในส่วนของ skill ลดความเร็ว อันนี้จะเป็นอันเก่านะคะ มันลดแป๊บเดียวเองอ่ะ แล้วก็ลดไม่เยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่ายังไม่ได้ activate แป๊บนึงนะ รอ skill delay ก่อน เนี่ย อันเนี้ย เห็นป่ะ คือว่าตัวละครที่ อันนี้คือโดน skill ที่ยังไม่ activate นะ ตัวละครมันยังพอเดินได้ ยังพอเดินหนีเดินอะไรได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่แบบ skill activate แล้วอะดูดิ ความเร็วมันลดลงแบบเห็นได้ชัดนะคะ 2ตัว เห็นไหม อันนี้คือยังถือว่าวิ่งเร็วนะ อันนี้ถือว่าวิ่งเร็วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนแบบที่รถที่แบบ activate แล้วอะ เรียกว่าไม่ได้เดินดีกว่า ดูดิ <laughs> skill แบบลากมากเลย ต่างกันนะคะ อันนี้คือแบบว่าเห็นได้ชัดมากๆ ในส่วนของ skill ที่ activate แล้วกับยังไม่ activate นะ ก็คือ skill ไหมทองตัดวิญญาณเนี่ยลดความเร็วลงถึง 30% เลยทีเดียว อันนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องหนี ไม่ต้องเล่น <laughs> โอเค skill ต่อมานะคะ นางฟ้าโปรยดอกไม้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเก็บโทสะสักครู่หนึ่งนะคะ โอ้แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นครบวะเนี่ย ทรงจะตายก่อน ไม่ใช่อะไรอยากเห็นน่ะว่ามันต้องสวยแน่ๆเลย ตัวนี้ทำไมโทสะไม่ขึ้นเลยวะ โอเค ตัวสีชมพูโทสะขึ้นครบแล้วนะ แต่ว่า ทำไมตัวนี้โทสะมันไม่ขึ้นเลยวะ อ๋อเร็วๆ อยากโปรยดอกไม้จะแย่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองมาโปรยพร้อมกันดูนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ activate ส่วนอันนี้ activate แล้วนะคะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องชาร์จ เอาว่า skill ที่ activate แล้วไม่ต้องชาร์จเลยนะคะหูยรวดเร็วมากเฮ้ย อันนี้ ต่างจริง คือถ้าเกิดว่าเป็น skill ที่ยังไม่ activate ค่ะ ต่อให้เรากดไปแค่1ทีนะคะ มันก็จะชาร์จ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น skill ที่ activate แล้วอ่ะ คือเราจะกดเราจะไม่ชาร์จก็ได้ดูนะ อันนี้คือตัวเล็กอะค่ะ ต่อให้กดไปแล้วอะยังไง skill มันก็ชาร์จนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่ activate แล้วอะค่ะ เราจะชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ได้ วิ อันนี้ก็เป็นความต่างอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะลองชาร์จดูนะ อู้ 8,600 เพราะว่าตอนแรกอะที่เราไม่ได้ชาร์จอะรู้สึกว่ามันจะฮิวอยู่ที่ 4,000 หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ วิ อันนี้เห็นความต่างแบบชัดมากๆ support ที่แท้ true ว่ะ เอาล่ะ ไม่ได้มีดีแค่ต่อจุดแล้วนะคะ เห็นปะ คือเราจะชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชาร์จ เลือดเราที่ได้อะมันจะน้อยกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราชาร์จอะเราได้ 8,000 ถูกต้องไหม อุ้ย อันนี้ยังดู เอาว่ะ มีเสิ่นไว้อุ่นใจกว่า ไม่ได้มีดีแค่ต่อช้างอย่างเดียวนะคะสำหรับตระกูลเสิ่น เรียกได้ว่าเป็น support แบบเต็มตัวไปเลยอะ อุ้ยอย่างดุ โอ้ยลืมชาร์จโทษ อันนี้ยังชาร์จอยู่นะ <laughs> ยังชาร์จอยู่ คือแบบ เสิ่นเธอชาร์จอยู่เหรอเสิ่นเราไม่ต้องชาร์จนะในการฮิวที่เท่ากันนะคะ โคตรขี้โกง เดี๋ยวอันนี้ชาร์จยึบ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  นะ 8,600โอ้โหสุดๆโอเคค่ะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่ามีความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะระหว่างเข็มทองตระกูลเซิน skill ที่ activate กับยังไม่ได้ activate เนี่ยค่อนข้างจะมีผลต่างกันในส่วนของ debuff อะไรก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่า อย่าง skill ดอกไม้โปรยเนี่ยก็คือลดความเร็วลงถึง 30% เลยนะคะระหว่างแล้วก็มีการเทียบให้ดู2ตัวละครนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆนะคะสำหรับใครที่อยู่ตระกูลเซินนะคะก็สามารถแลก skill มารีเมคกันได้นะคะรับรองว่ามีประโยชน์ต่อปาร์ตี้แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอย่างแน่นอนที่สุดนะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราจะไปรีเมค skill ไหนกันต่อก็อย่าลืมติดตามและรับชมนะคะบ๊ายบาย